อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ครับทุกท่าน ก็ ผมมีเรื่องอยากถามทุกท่านน่ะ ช่วยฟังผมสักนิดแล้วตอบคำถามให้ผมหน่อยได้ไหม คือผมพยายามผมว่าเป็นคนชอบเสพข่าวนะผมจะเสพสื่อ เยอะค่อนข้างเยอะเลยแหละ แล้ว ตอนนี้ข่าวเราอยู่ในโลกข่าวสารนะข่าวสารของปาเลสไตน์เนี่ยเข้าหูเราทุกวันเลยว่าพี่น้องความเจ็บปวดของปาเลสไตน์ที่เราถูกรายงานเนี่ย ตอนนี้มันเจ็บปวดขนาดไหนมัน มีถูกการกระทำที่โหดร้ายขนาดไหนแต่ว่าแต่ว่าในความโหดร้ายเนี่ยมันเหมือนจะมีคนบางกลุ่มเนี่ยพยายามจะให้ความช่วยเหลือพยายามจะต่อต้านอิสราเอล พยายามจะทำนู่นทำนี่ แต่แต่ในภาพพวกนั้นนะครับผมรู้สึกจริงๆว่ามันแปลกๆคือผมก็ว่าเฮ้ย มันจริงเปล่าวะเพราะเวลาผมเข้าไปเสพสื่อจริงมันไม่มันมันเหมือนจะไม่ใช่อย่างนั้นอ่ะ ผมเห็นการโจมตีไปมาระหว่างกลุ่มติดอาวุธกับอิสราเอล ฟังหัวข้อพาดข่าวดูเดือดมากเลยว่าอิสราเอลโดนอย่างงู้นโดนอย่างนั้นแต่พอเข้าไปเสพจริงไม่มีอะไรเลย คนที่โดนทั้งคนที่โดนเนี่ยทุกวันนี้ก็คือชาวปาเลสไตน์นะรวมถึงชาวมุสลิมซุนนีหลายๆกลุ่มด้วย อันนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง เพียงแต่ว่ามีกระแสขู่ว่าเฮ้ยมีนะเว้ยเดี๋ยวจะโดนอันนี้นะจะโดนอันนั่นนะทำให้คิดว่าทุกคนเนี่ยเข้าใจว่าอิสราเอลต้องเลิกทำแน่ๆเลยเพราะว่า กำลังเพลี่ยงพล้ำแล้ว แต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะ มันไม่ทำอะไรให้ดีขึ้นกับชาวปาเลสไตน์เลยอันนี้คือสิ่งที่ผมเห็นสิ่งที่ผมสังเกต เพราะฉะนั้นเนี่ยผมผมก็เลยต้องมันต้องคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่พวกเขาทำเนี่ยมันมีประโยชน์ต่อปาเลสไตน์จริงๆไหมหรือเรากำลังโดนหลอกอะไรสักอย่างหรือเปล่า ผมอยากให้ ช่วยตอบคำถามนี้ให้ผมนะครับแต่ว่าก่อนจะตอบคำถามเนี่ยผมขอเท้าความอะไรสักนิดนึงนะครับ คืออย่างนี้ในในตะวันออกกลางเนี่ย เอาในโลกเราแล้วกันเนาะในโลกเราเนี่ย ถ้า เราไม่ใช่ว่ามุสลิมมองกันเองนะเพราะมุสลิมมองกันเองเนี่ยจะมองว่าอีกคนนึงไม่ใช่มุสลิมไปเลยอันนั้นอันนั้นว่ากันอีกทีนึงเอาว่าในโลกเนี่ยเขามองว่ามุสลิมเนี่ยแบ่งออกเป็นสองนิกาย ก็คือซุนนีกับชีอะห์ถูกไหมครับ ทีนี้ซุนนีกับชีอะห์เนี่ย ซุนนีกับชีอะห์เนี่ย แต่ละนิกายก็จะมีหลายสายออกไปนะครับซุนนีก็จะมีหลายสายชีอะห์ก็จะมีหลายสายนะครับ อย่างเอ่ออิควานอย่างเอ่อสำนักเก่าคณะใหม่อะไรนี่ของซุนนีนะที่เราเคยรู้ๆกันอยู่นะนี่ผมผมผมไม่ลงลึกแล้วกันนะครับแต่ของชีอะห์แล้วกัน ของชีอะห์เนี่ยเขามีร่วมยี่สิบกว่าสายถ้าผมศึกษามาไม่ผิดนะแต่ก็มีอะไรบอกได้นะผมไม่ใช่ผู้รู้ผมบอกเลยผมไม่ใช่ผู้รู้ผมแค่ คนเสพข่าวและคนอ่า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 นเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมผมผมอยากตั้งคำถามแล้วอยากให้คุณช่วยหาคำตอบแล้ว ช่วยตอบจริงๆอ่ะแล้วช่วยคิดและช่วยมาตอบผมหน่อยโอเคทีนี้ผมกลับมาที่ชีอะห์ชีอะห์เนี่ยมีหลักๆอยู่ สามนิกาย อืมจะบอกว่าจะบอกว่านิกายแล้วกันนะแล้วค่อยเป็นสายเนาะแต่จะไม่ใช่ดิไม่ใช่นิกายต้องบอกว่าเป็นสายสามสายหลักๆแต่ว่าสายหลักๆเนี่ยก็คือเป็นกลุ่มอ่า อิสอิสนาอาชาอาชาริยะอิสนาชาริยะก็คือชีอะห์อิหม่ามสิบสองอืม สิบสองอิหม่ามหรืออิหม่ามสิบสองเนี่ยแหละแล้วก็กลุ่มอิสมาอิลียะก็เป็นพวกของ กลุ่มที่อยู่ในโซนพวกอินเดียปากีสถานแอฟริกาอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็กลุ่มอีกกลุ่มนึงก็คือกลุ่มไซดียะส่วนกลุ่มไซดียะนี่ตอนนี้ก็คือพวกฮูตีพวก เอ่อที่เยเมนอยู่แถวเยเมนอยู่แถวแถวนั้นแหละ ก็ที่นี่เนี่ยประเด็นก็คือฮูตีเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยกลุ่มกลุ่มเนี้ยมันจะเป็นกลุ่มที่ใกล้เคียงกับซุนนีนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ใช่แล้วนะไม่ใช่แล้ว อันนี้ไม่ใช่ละอันนี้ก็จะมีหลักฐานค่อนข้างค่อนข้างเยอะนะครับก็ค่อนข้างเยอะจากนักวิชาการร่วมสมัยนะครับอันนั้นก็เดี๋ยวค่อยค่อยค่อยไปหาดูผมไม่ ไม่ไม่ลงลึกนะครับ แต่ผมจะบอกว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยกลุ่มอิหม่ามสิบสองเนี่ย พัฒนามาเรื่อยๆจนกลายมาเป็น ยุคโคไมนี่ยุคจนมาเป็นอิหร่านอ่ะอิหร่านเนี่ยคืออิหม่ามสิบสองซึ่งในกลุ่มอิหม่ามสิบสองเนี่ย มีกลุ่มชนส่วน กลุ่มหนึ่งเลยอ่ะที่ที่ที่นักวิชาการทางซุนนีเนี่ยเรียกว่ากลุ่มกลุ่มรอฟิดอ รอฟิดอก็คือกลุ่มที่เป็นเชิงรุนแรงแล้วก็ขัดกับหลักอะกีดะห์อย่างชัดเจน ซึ่งกลุ่มรอฟิดอเนี่ยกลุ่มรอฟิดอเนี่ยเขาจะ เขาจะมองว่าถ้าเทียบว่ายิวกับ ซุนนีเนี่ย ผมไม่บอกแล้วกันว่าเขาคิดยังไงแต่ในมุมมองผมเนี่ยเขามองมองอย่างนี้แล้วกันนะสมมติว่าสมมติว่าผมเป็นสมผมว่าผมเป็นสมมติว่า มีคนคนหนึ่งเป็นรอฟิดอเนี่ย เขาจะมองว่ายิวเนี่ยยิวเนี่ยคือต่างศาสนาเป็นศัตรูอยู่แล้วแหละแต่มันต่างศาสนาเนาะ แต่ซุนนีเนี่ย เป็นอะไรที่ว่าถ้าเกิดเข้ามาลุกล้ำเข้ามาเนี่ย อาจจะล้มล้างศาสนาที่เขานับถืออยู่ได้เลยนะ ศาสนาชีอะห์ ที่เขานับถืออยู่ตรงนี้ได้เลยนะถ้าเอาซุนนีมามาชนเพราะฉะนั้น ทั้งซุนนีกับ ยิวก็ต่างเป็นศัตรูเนาะ และ ก็ศัตรูของศัตรูเป็นศัตรูนะ ทีนี้ คนที่จะล้มล้างเขาได้จริงๆเนี่ย ที่ที่น่ากลัวกว่ายิวก็คือซุนนีเพราะซุนนีเนี่ย เอาแค่หลักวิชาการมาชนกันเนี่ย ล้มกันได้ แล้วเขาก็ค่อนข้าง ไม่รู้นะอันนี้คือในมุมมองที่ผมศึกษามาในประวัติศาสตร์แต่ว่ายุคนี้เขาอาจจะพูดยังไงก็ได้ แต่ผมกำลังเท้าความให้คุณฟังว่ามันมีกลุ่มแบบนี้อยู่ ในโลกนี้แล้ว เขาก็คิดแบบนี้ อยู่นะครับ ทีนี้เรามา นี่นี่คืออิหร่านแล้วส่วนใหญ่เนี่ย แล้วกลุ่มรอฟิตอเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ชีอะห์ทุกคนเป็นเป็นรอฟิตอแต่ว่า รอฟิตอ เป็นชีอะห์โอเคไหมครับ รอฟิตอเป็นชีอะห์แล้ว ชีอะห์ส่วนใหญ่ก็เป็นเอ่อรอบิตอเนี่ยเป็นชีอะห์ส่วนใหญ่ซึ่งเป็นซึ่งเป็นส่วนใหญ่เป็นชีอะห์อิหม่ามสิบสองด้วย ซึ่งปัจจุบันนี้อิหร่านนับถือชีอะห์อิหม่ามสิบสองอยู่ เห็นนะครับ โอเค ถัดมาอย่างนี้ครับถัดมาแต่ผมอันนี้ผมไม่อันนี้คือความรู้ผมที่ผมเรียนมานะครับไอ้ที่ผม ศึกษาเองเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผมผิดผมบอกได้อย่าเชื่อผมแต่ผมอยากให้คุณไปศึกษาแล้วมาถกกับผมว่ามันจริงไหม เพราะผมกลัวมากเลยกลัวว่า เราคิดว่ามีคนกำลังช่วยแต่จริงๆแล้วไม่ได้ช่วย แล้วมันอันตรายกว่าเราคิดว่าไม่มีใครช่วย มันต่างกันเยอะนะครับ โอเคถัดมานะครับทีนี้มันลองมาดูกลุ่มชีอะห์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วอยู่ที่ไหนเนาะโอเค ในอิหร่านเนี่ย เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือเป็นชีอะห์ ชีอะห์อ่า ชีอะห์อิหม่ามสิบสองอ่ะนะครับในอิรักเนี่ยประมาณ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นเป็นชีอะห์ ใน เอาที่สำคัญสำคัญเนาะที่สำคัญกับที่เราจะคุยเหตุการณ์ในเลบานอนเนี่ยเลบานอนนี่แค่ สามสิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะถึงจะมีกลุ่มฮิสบุลลอฮ์อยู่นะแต่ว่าชีอะห์เนี่ย กลุ่มเลบานอนที่ สามสิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือกลุ่มฮิสบุลลอฮ์นะ จำไว้นะจำนะกลุ่มฮิสบุลลอฮ์นะครับ แค่ สามสิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ในซีเรียเนี่ยมีแค่ สิบถึงเอ่อประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในซีเรียนะในซีเรียนะ ในเยเมนเนี่ยมีแค่ บางพื้นที่ โดยเฉพาะส่วนใหญ่ทางตอนเหนือแต่ว่าท่าเรือฮุดัยยะเนี่ยอันนี้นี่เขาเขาก็เขาก็ปกครองอยู่แต่ว่า คนเขาไม่ได้เยอะ จำที่ผมพูดไว้นะ ผมเลือกมาเฉพาะจุดสำคัญเลยโอเค ทีนี้ เรามาดูกลุ่ม กลุ่ม กลุ่มติดอาวุธกันนะผมดูผมหาข้อมูลไว้เดี๋ยวผมขอดูนิดนึงว่ากลุ่มติดอาวุธเนี่ย อยู่ที่ไหนกันบ้างก็จะมีกลุ่มฮิสบุลลอฮ์ ฮิสบุลลอฮ์เนี่ยฮิสบุลลอฮ์เนี่ยเขาไปอยู่ที่เลบานอนอ่าหลักๆเขาอยู่ที่เลบานอนมีมีกลุ่มแยกของฮิสบุลลอฮ์อีกทีก็จะไปอยู่แถวอิรักอะไรอันนี้กลุ่มแยกนะแต่กลุ่มฮิสบุลลอฮ์ที่อยู่เลบานอนเนี่ย คือเลบานอนเนี่ยอย่างที่ที่ผมบอกนะฮิสบุลลอฮ์มีแค่ สามสิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็ นอกนั้นส่วนใหญ่เป็นชาวซุนนีโอเคไหมครับ แล้วก็ฮูซีฮูซีหรือฮูตีฮูตีแล้วกันเรียกฮูตีนะฮูตีเนี่ยทางอยู่ทางเยเมน สิบแค่สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ แล้วเขาอยู่เยเมนทางตอนเหนือ อ่าตอนเหนือของเยเมนเอาเอาคิดง่ายๆอย่างนี้แล้วกัน ส่วนฮามาสฮามาสเราก็รู้แล้วแหละว่าจริงๆฮามาสเนี่ยคือซุนนีเลยนะซุนนีแล้วก็แต่ว่ายึดแนวอิควานแล้วหลังๆก็คืออิควานก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาบอกว่า อุมมตีนะคือก็คือพวกพ้องเขาก็มารวมตัวคือเขาแยกกับอิหร่านไปพักหนึ่งแล้วเขาก็กลับมารวมกับอิหร่านอีกตอนที่แบบ มารวมกับอิหร่านเนี่ยเพิ่งจะมารวมกันไม่กี่ปีนี่แหละรวมกันไม่กี่ปีก่อนเกิดเหตุนี่แหละ พอรวมไม่กี่ปีแล้วก็เกิดเหตุขึ้นมานะครับอันนี้เราไม่รู้ผมบอกไม่ได้หรอกว่า ว่าการก่อเหตุแบบนั้นเนี่ยเป็นการก่อเหตุแบบไหนหรือยังไงหรือคนกลุ่มไหนแต่เขาเขาก็ต้องว่าเป็นคนของกลุ่มฮามาสนั่นแหละนะครับ ผมไม่ลงลึกแล้วกันผมมีความคิดมุมมองของผมแต่ว่าผมขอไม่ลงลึกตรงอื่นนะครับ ทีนี้มันก็จะมีกลุ่มพวก ไอ อาร์ จี ซี พวกนี้ก็เป็นชีอะห์เหมือนกันที่อยู่ในอิหร่านอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็จะมี เอ่อจะมีกลุ่มกลุ่มในซีเรียอ่ะซีเรียซีเรียเนี่ย ซีเรียเนี่ยก็จะมีกลุ่มติดอาวุธของของกลุ่มชีอะห์เหมือนกันในอยู่ในซีเรียนะเห็นไหมกลุ่มติดอาวุธส่วนใหญ่ชีอะห์หมดเลยนะ อ่าถ้าถ้าของซุนนีเนี่ยพวกตาลิบันพวกอะไรเงี้ยนะซึ่งก็อันนี้ก็จะไม่ต้องพูดถึงแล้วกันเนาะ ในซีเรียเนี่ยในซีเรียเนี่ยที่อยู่อ่าติดอาวุธในซีเรียเนี่ย ซีเรียเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นซุนนีนะส่วนใหญ่เป็นซุนนีมีชีอะห์เนี่ยส่วนน้อยเป็นบางส่วน โอเคพอพอเห็นภาพนะครับว่า กองกำลังต่างๆติดอาวุธต่างๆที่เป็นชาวชีอะห์ของของกลุ่มชีอะห์เนี่ยที่เข้าไปอยู่เนี่ยซึ่งแน่นอนติดอาวุธพวกนี้กลุ่มหัวรุนแรงเป็น เรียกว่ารอฟิตอก็ได้เนาะ ก็ไปอยู่ใน โซนต่างๆของคนที่เป็นซุนนีทีนี้ ถึงจุดที่ผมสงสัยละ ผม ผมไม่ใช่ผู้รู้ผมยืนยันว่าไม่ใช่ผู้รู้ผมอาจจะพูดผิดทั้งหมดก็ได้ผมอยากให้คุณไปช่วย วิเคราะห์และศึกษาดูถ้ามันไม่ถูกต้อง บอกผมหน่อย แต่ถ้ามันตรงกันก็บอกผมเหมือนกัน ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าใครคิดเหมือนกันบ้าง โอเคทีนี้มาถึงจุดสำคัญเนาะ สังเกตไหมครับว่าการโจมตีเนี่ย อย่าง ก่อนหน้านี้มีการคือเอาเอาเป็นว่าทางฮูตีฮูตีโจมตีอิสราเอลเนี่ย โจมตีโอ้โหเหมือนจะโจมตีสนามบินแต่ไม่ใช่นะไปลงพื้นที่โล่งๆสนามบินไปลงพื้นที่โล่งๆที่อยู่นอกสนามบินน่ะ ไม่มีใครเป็นอะไร กระสุนยิงไปเลยซึ่งซึ่งคุณก็รู้ว่ายิงไปมันก็ไม่ได้อะไรอ่ะ แต่จริงๆแล้วกระสุนที่คุณยิงแล้วมันจะได้คุณต้องยิงระดมขนาดไหนคุณมันจริงๆมันรู้อ่ะ คือ คือคุณไม่ต้องเป็นนักการทหารหรอกคุณลองยิงสักครั้งสองครั้งคุณก็รู้แล้วว่าต้องทำยังไงมันถึงจะยิงได้หรือคุณมีอาวุธที่ ที่บอกว่าทะลุเข้าไปได้อ่ะ คุณยิงไปเลยไปลง ตรงถนนที่มันใหญ่ๆที่สุดอ่ะสี่แยกที่มันใหญ่ที่สุดอ่ะเอาจังหวะที่มันไม่จังหวะนึงนะจังหวะกลางคืนก็ได้คุณยิงแบบที่ไม่ค่อยมีรถอ่ะยิงลงไปให้มันตรงถนนในเมืองอ่ะ ตู้มนึงอ่ะ ที่บอกว่าบนสกัดหลุดอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยคุณขู่เขาได้อย่างเงี้ยคุณขู่เขาไม่ได้หรอก ยิงไปก็เท่านั้นแหละเหมือนกับ เหมือนกับเป็นดอกไม้ไฟให้เขาดูอ่ะ อ่าแต่เวลาคุณโจมตีที่คนตายอ่ะ อย่างกาซาเนี่ยที่คุณโจมตีเอ่อเนี่ย คุณโจมตีเข้าไปโจมตีเข้าไปปึ้ง โจมตีบนตรงศูนย์อพยพ ศูนย์อพยพใครอยู่ครับ ปาเลสไตน์อยู่ ฮูตีโจมตีอิสราเอล เอ่อโจมตีอิสราเอลตายไปสี่ห้าเอ่อสี่สิบห้าสิบคน สี่สิบห้าสิบคนชาวปาเลสไตน์นะครับไม่ใช่อิสราเอล คุณโจมตีเข้าไปในโซนของ โซนของ เขาเรียกอะไรอะที่พักอะ เอ่อที่อพยพอะศูนย์อพยพอะ วันเนี้ยวันที่ผมอัดคลิปเนี่ยก่อนหน้าไม่กี่ชั่วโมงเนี่ย อ่าอิสราเอลประกาศส่งเอ่อไม่ใช่ไม่ใช่โทษที มันเป็นคลิปสองวันก่อนโทษทีโทษทีผมผิดสับสนละสองวันก่อนเนี่ยยิงโอ้โหทหารเดินมายิงเลยขอโทษนะคนเดินกันบนรอบๆตัวเนี่ยบนเหนือรอบๆตัวเนี่ย ทหารไม่ยิงเลยแต่พิสูจน์ไม่ได้ว่าวิดีโอนี้ตัดต่อหรือเปล่า เห็นก็ตลกแล้วครับไปย้อนดูเอาผมไม่เปิดให้ดู วันนี้เลยล่าสุดเนี่ยอันนี้เมื่อกี้ผมพูดสลับกันนะก็คือวันล่าสุดเนี่ย เขาอิสราเอลไปโจมตีคลังอาวุธของซีเรียเพราะว่า ซีเรียมีการยิงจรวด ลงมาลงที่ราบสูง โกลันโกอะไรเนี่ยสักอย่างของของ ไม่มีคนตายหรอกครับเพราะว่ามันเป็นที่ราบสูงที่ไม่มีคน อ่าผมบอกยังว่าซีเรียเนี่ยก็คือมีกลุ่มติดอาวุธของชีอะห์เข้าไปอยู่โอเคไหมครับ แต่ซีเรียส่วนใหญ่เป็นชาวซุนนี ซึ่ง ถ้าคลังอาวุธของชีอะห์เนี่ยจะอยู่ทางตอนใต้ซึ่งทางตอน ทางตอนใต้ก็มีคลังอาวุธที่เป็นของซุนนีเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นคำว่าโจมตีคลังอาวุธทางตอนใต้ของซุนนีพอดีในข่าวไม่ได้บอก ไม่รู้ว่าโจมตีคลังอาวุธของใครกันแน่ แต่อย่าลืมว่าในซีเรียเนี่ยมีประชากรมีกลุ่มติดอาวุธของ ฮิสบุลลอฮ์ไหม ซีเรียซีเรียซีเรียต้องเป็นของ ซีเรีย ซีเรียซีเรียไอ ซีเรียมีกลุ่มติดอาวุธอะของชีอะห์อยู่อะจำชื่อไม่ได้ไม่แน่ใจแต่ว่า ซุนนีส่วนใหญ่นะในซีเรียแล้วก็มี รัฐบาลซีเรียก็ยังเป็นซุนนีเนาะแล้วก็ ทางอาวุธเขาก็มีผมไม่รู้ว่าโจมตีที่ไหนข่าวยังไม่ชัดเจน เพราะเพิ่งมีข่าวมา แต่อาม่ามึงอึ้งอยู่ อย่างครั้งก่อนอิสราเอลโจมตีโจมตีฮูตีเราบอกว่าท่าเรือฮูไดยะห์ ซึ่ง จริงๆแล้วนะฮูตีเนี่ยอยู่ที่เยเมนนะโจมตีเยเมนนั่นแหละโจมตีท่าเรือฮูไดยะห์กับโจมตี โจมตีทางภาคตะวันออกของ ของเยเมนซึ่งภาคตะวันออกเนี่ย คนส่วนใหญ่คือซุนนี ท่าเรือเนี่ยท่าเรือเนี่ยฮูไดยะห์เป็นคนเอ่อท่าเรือฮูไดยะห์เนี่ยเป็นเป็นเมืองท่าก็จริงแล้ว ฮูตีควบคุมก็จริงแต่คนอยู่ส่วนใหญ่คือซุนนีนะ กลุ่มเขามาคุมแต่เขาไม่ได้มาอยู่ถ้าจะโจมตี ถ้าจะโจมตีคนของ ฮูตีจริงๆเนี่ยเขาอยู่ทางตอนเหนือของเยเมน ทำไมไม่โจมตีตอนเหนือของเยเมน แปลกไหม บอกว่าโจมตีอาวุธ โจมตีการขนส่ง อ่ะ อ่าเยเมนโดนอะไรโดน ทำลายเครื่องบินอืมเครื่องบินรบหรือเครื่องบินพาณิชย์ ไปดูข่าวเอา ไปดูข่าวเอา แล้ว อ่ะอ๋อเลบานอนตอนโจมตีโจมตีไปเลบานอนเลบานอนตอนใต้ตอนใต้ของเลบานอนเนี่ยแน่นอนมันมีกลุ่มเลบานอนเนี่ยมันมีกลุ่มเอ่อพวกฮิสบุลลอฮ์อยู่ ฮิสบุลลอฮ์ก็เป็นชีอะห์นะกลุ่มหนึ่งอยู่ แต่ตอนใต้ของเลบานอนคนที่อยู่ส่วนใหญ่คือใคร มุสลิมชาวซุนนี ก่อการร้ายกำลังก่อการร้ายกี่คน สุดท้าย ที่อิสราเอลโจมตีทั้งหมด <laughs> ผมไม่ได้โจมตีผมไม่รู้หรอกโจมตีเขาบอกโจมตีผู้ก่อการร้ายแต่ชาวซุนนีตาย แปลกไหม ผมไม่รู้ใครมองยังไงนะ มองว่าชนะสงครามจะจะหึ่มกันเหรอไม่หรอก ไม่ไม่หึ่มหรอกขู่กันอย่างนั้นแหละ จะหึ่มต่อเมื่อซุนนีโซนนั้นน่ะ หมดแล้ว เราจะรอถึงตรงนั้นเหรอ เราจะรออย่างนั้นจริงๆใช่ไหม บอกผมหน่อยสิว่าผมคิดผิด มาเปิดกระโหลกผมหน่อย ไม่ใช่เบิร์ดกระโหลกนะมาเปิดกระโหลกมาพูดคุยกัน พูดคุยกันหน่อยใครเป็นผู้รู้และใครที่บอกว่า อิสลามกำลังจะชนะมันจะได้มันอิสลามชนะแน่นอน รับประกันอิสลามชนะแน่นอน แต่อาจจะไม่ใช่วันนี้ไง เหมือนกันเหมือนกับที่ผมบอกว่า วันเนี้ย มันกำลังบุกแล้วอะ บุกที่ไหนอะ มัสยิดอันนักซอนะครับ หนึ่งในสามมัสยิดสำคัญของมุสลิมนะครับหนึ่งในสามแห่งมัสยิดที่สำคัญของมุสลิมนะครับ ผมเห็นใคร ผมผมอาจจะดูข่าวแต่ผมอาจจะไม่ได้ไปดูสายนักวิชาการก็ได้เนาะผมอาจจะแบบนักวิชาการเขาอาจจะโจมตีกระหน่ำแล้วก็ได้ผมไม่รู้ ผมแค่ตามข่าวสารบ้านเมืองเฉยๆ แต่มันกำลังยึดอะ ด่ามันนะนะ คือคืออันเนี้ยผมบอกได้เลยว่า สุดท้ายแล้วถ้ายึด ยังไงก็แล้วแต่มัสยิดนั้นก็ต้องกลับมา เป็นของผู้ศรัทธา ผมมั่นใจ ไม่ได้ว่ามั่นใจเพราะอะไร เพราะว่า ผมเชื่อในดำรัสของอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และมีดำรัสอยู่ แต่นักวิชาการร่วมสมัยก็บอกว่า มันเป็นไปได้ที่มันจะไปตกของคนอื่นก่อนแต่มันก็กลับมาแหละแต่มันอาจจะไปตกของคนอื่นก่อนก็ได้แต่ ซึ่งมันก็อาจจะเป็นกอดอกอดัตที่เราต้องต้องยอมรับ แต่แน่นอนนะการยอมรับกอดอกอดัตที่ผมต้องยอมรับเนี่ย ผมก็มีหน้าที่ หน้าที่หนึ่งคือ ผมไปรบกับเขาไม่ได้ ผมมาปลุกปั่นพวกคุณก็ไม่ได้ ผมมาตั้งคำถามเนี่ย ตั้งคำถามให้ช่วยตอบผมหน่อยว่า เราทำอะไรได้บ้าง เราดูอาเราสาปแช่งได้ไหมไม่ต้องสาปแช่งบุคคลนะเพราะว่าจริงๆสาปแช่งบุคคลมันก็ไม่ค่อยดีเนาะ เราสาปแช่งคนที่มันกำลังจะทำผิด ทำผิดกับ บ้านของอัลลอฮ์ ทำผิดกับ สามมัสยิดแห่งเนี้ยทำผิดกับประชาชนพี่น้อง มุสลิมของเราอ่ะเราทำได้ไหม ตอบผมหน่อยสิทำได้ไหม ดูอากูหนูสาปแช่งแม่งทุกวันเลย ไม่ไม่ได้บอกว่าสาปแช่งยิวนะ สาปแช่งคนที่กระทำอ่ะ เนี่ยจะอีดแล้วด้วย วันอีดยกมือเลยได้ไหม ทำได้ไหม นัดกันทั่วโลกเลย ดูอาเราไม่ได้เป็นพลังอยู่แล้วนะมันไม่ได้มีพลังเลยนะเพราะว่ามุสลิมเรา มันยังอ่อนแออยู่ แต่ขอ ขอปริมาณแล้วกัน ถ้าผมพูดผิดค้านผมมาเลย ผม ดูอาคืออาวุธ ผมไม่รู้ว่าต้องดูอาหรือสาปแช่ง เอาบทดูอามาเลยก็ได้ ผู้นำก็ต้อง แต่ผมว่าผู้นำก็ทำแล้วแหละผมอาจจะแค่ไม่ได้ไปตามข่าว ผมแค่ไปตามข่าวบ้านเมืองเกินไปไม่ได้ตามข่าวศาสนา ผมถือว่าคลิปนี้เป็นการถามคำถามเนาะ จริงผมอยากจะจดจัดจัดไลฟ์เลยเนาะ Google Meet Google Meet ดีไหมเดี๋ยวผมลง Google Meet ไว้ ไว้ใต้คลิปเลยดีไหมเดี๋ยวผมทำแบบฟอร์ม Google ไว้ก่อนแล้วกันใครอยากให้ผม ทำคลิปแล้วพูดคุยกันน่ะเดี๋ยวผมผมเปิดทำคลิปเลยแต่ขอลงชื่อไว้หน่อยนะจะได้รู้ว่า มีคนมาคุยกับผมเดี๋ยวผมจะเปิด Google Meet ให้เดี๋ยวผมทำฟอร์มไว้ก่อนแล้วกันนะ คือคือทำฟอร์มไว้เพื่อที่จะมามาบอกกล่าวผมนะมามาเปิดกระโหลกผมว่าเฮ้ยจริงๆแล้วผมเข้าใจผิดนะทุกคนกำลังทำกันอยู่เยอะแยะเลยคุณไม่รู้เอง แล้วคุณจะมาพูดก็ก็ผมถือว่าผมพูดเพราะว่า ผมไม่รู้แล้วกันผมเป็นผู้ไม่รู้แล้วผมก็มาถามทุกท่าน ผมมาถามผมมาขอ ขอความเห็นจากทุกท่าน ขอความเห็นจากทุกท่านแล้วก็ ถ้าผมผิดก็ช่วยบอกผมหน่อย โอเคไหมครับ โอเคเนาะ ก็อย่าลืมนะครับว่ามัสยิดอันนัสซอเนี่ย หนึ่งในสามหนึ่งในสามของ ของมัสยิดที่สำคัญ ผมก็แค่หวังว่า ผม ผมผู้ไม่รู้คนเนี้ย มาสอบถาม แล้วทุกท่านก็ ที่มีความรู้ช่วยมาตอบผมหน่อยว่าผมพูดผิดยังไง แล้วผมควรต้องทำยังไงในเมื่อตอนนี้มันกำลังบุกอันนักซอแล้ว พี่น้องมุสลิมปาเลสไตน์ของผม โคตรทรมานเลยแต่ว่าผมเข้าใจนะเป็นกอดอกอดัต เป็นกอดอกอดัต กอดอกอดัตที่เขาต้องประสบ และเป็นกอดอกอดัตที่ผมเจอแล้ว ผมแม่งทนไม่ได้ว่ะ <laughs> นอกจากดูอา ผมก็มาถามเพื่อนๆคุยกันเดี๋ยวเรามาคุยกันเดี๋ยวผมทำทำฟอร์มไว้ก่อนผมยังไม่อยากโหวต Google Meet Google Meet แล้วไม่มีคนมาคุย เอาเป็นว่าถ้าเกิดมีคนอยากคุยกับผม เรื่องอะไรก็ได้ ศาสนาการเมืองผมคุยได้หมดอะแต่ว่าผมอยากเรื่องนี้ก่อนเอาเรื่องเรื่องนี้ก่อน ถ้าคนมีอยากคนอยากคุยกับผมเดี๋ยวผมจะเปิด Google Meet แล้วมาคุยกันเนาะ ถ้ามีแบบฟอร์มเดี๋ยวผมทำ Google Form ไว้คร่าวๆ ถ้า ลงแล้วผมเปิดแล้วมันมานัดกันก็ค่อยว่ากัน ขอบคุณครับคลิปก็คงแต่เพียงเท่านี้ก็หวังว่า สิ่งที่ผมพูดทั้งหมดในฐานะผู้ไม่รู้อาจจะผิดไปอะไรไปผมก็ต้องขอมาอัพด้วยถ้าเกิดว่า ทำให้ทุกท่านขุ่นข้องหมองใจผมก็ขอมาอัพมาณที่นี้แล้วถ้าผม ไม่รู้อะไรท่านช่วยบอกผมยินดีน้อมรับฟังคำและคิดเห็นความคิดเห็นของท่าน ก็เท่านี้ครับขอบคุณครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ครับ